สวัสดีครับผมเองนะผมกับรู้รอบรถ by เฮียนนท์วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู Vios ปี 2013 กันบ้างนะครับผม ปีนี้ปี 22 รถ 9 ปีครับผมไม่เคยถอดล้างตู้ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับ Vios ปี 13 ถอดล้างตู้เขาทำกันยังไง ก่อนรับชมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะผมความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องรถเพราะมีประโยชน์กับคนทุกคนที่มีรถอย่างแน่นอน Vios 2013 นะครับผมเป็นรุ่นที่ต้องรื้อคอนโซลนะครับ หมดแบบนี้เลย เพื่อที่จะทำการล้างตู้แอร์ แล้วทำความสะอาดภายใต้คอนโซลทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับเราจะทำความสะอาดฝุ่นให้หมดเรียบร้อยแล้ว ดูดฝุ่นทำความสะอาดเช็ดให้เรียบร้อยเพื่อความสะอาดรถคันนี้ปี 13 9 ปีจริงนะครับผมแต่รถวิ่งไป 200,000 กิโลแล้ววิ่งเยอะค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ถอดตู้ออกมานะผมล้างทำความสะอาดรถรุ่นนี้มีแผ่นฟิลเตอร์แอร์นะครับผมมีฟิลเตอร์กรองแอร์ ก็เลยทำให้ตู้แอร์เนี่ยไม่ค่อยสกปรกมากแต่แอร์เย็นไม่ค่อยฉ่ำเท่าที่ควรนะฮะ เพราะว่าน้ำมันคอมรุ่นนี้ก็เปลี่ยนสีแล้วเวลาถอดออกมา200,000 กิโลแล้วเราก็ต้องถอดน้ำมันคอม มา ถ่ายน้ำมันคอมใหม่ นี่ฟิลเตอร์ก็สกปรก แล้วก็เปลี่ยน expansion valve ใหม่ 200,000 โลแล้วเนี่ยก็ต้องถอดนะครับผมแผง ออกมาล้างทำความสะอาดเนาะเพื่อระบบระบายความร้อนจะได้ดีแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ เปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ซึ่งเนี่ยไส้กรองไดเออร์ปกตินะครับมันจะขาวจั๊วะเลยแต่นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันดำปิดปีเลยอันนี้เราก็ถอดทำการเปลี่ยนนะครับเพราะตัวนี้ก็ทำงานคล้ายๆกับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะกรองสิ่งสกปรกในระบบแอร์ไว้ นี่เราก็ทำการเปลี่ยนได้ เราก็สายพานนะฮะ สายพานไม่ดีแล้วก็ ลูกค้าบอกเปลี่ยนได้เลยนะฮะ เราก็จะมี หัวเทียน นะครับผมรถก็วิ่งออกค่อนข้างสะดุดละก็ทำการเปลี่ยนหัวเทียนใช้เป็นหัวเทียนเดนโซ่นะรุ่นนี้หัวเทียนจะมีลักษณะพิเศษคือ มีฐานเขี้ยวอยู่2ฝั่งนะครับทำให้การ spark ดีขึ้น แล้วคอมเพรสเซอร์ก็ต้องทำการถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะถอดมาถ่ายเพราะว่าน้ำมันคอมที่มาเทออกมาใส่กระปุกแล้วมันจะเหลืองเปลี่ยนสีละ เกิดจากการเสื่อมสภาพของคอมแอร์ น้ำมันคอมแอร์ เพราะการใช้งานค่อนข้าง ยาวแล้วครับ 200,000 กิโล เมื่อทำการ flushing ระบบล้างระบบภายในให้เสร็จก็ประกอบเข้าที่เดิมแล้วก็ แอร์ก็จะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะครับผมเป็นการยืดอายุการใช้งานของคอมแอร์ได้อีกด้วยนะครับเพราะ เราถ่ายน้ำมันคอมเปลี่ยนน้ำมันคอมทำให้การสึกหรอของคอมที่เกิดเยอะขึ้นเนี่ยเมื่อได้น้ำมันใหม่ไปมันก็จะทำงานได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับผมใช้รถก็หมั่นดูแลรักษาตามอายุการใช้งานตามระยะทางของเขานะครับผมเพื่อมันจะได้อยู่กับเราไปนานๆเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ